วิธีคิดแบบคนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ เป็นแนวคิดที่ดูขัดแย้งกัน แต่ในความเป็นจริง มันเป็นการใช้ความฉลาด ในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่ต้องทุ่มเทความพยายามเกินความจำเป็น มันไม่ใช่การหนีงาน หรือขาดความรับผิดชอบ แต่เป็นการเลือกวิธีที่ง่าย และรวดเร็วที่สุดในการบรรลุผลที่ต้องการ โดยให้ผลลัพธ์ที่เท่าเทียมกันหรือดีกว่า มาดูรายละเอียด และตัวอย่างของแนวคิดนี้ในแต่ละด้าน 1. การใช้ทรัพยากรที่มีอย่างชาญฉลาด คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ มักจะมองหาวิธีที่จะทำงานโดยใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด แต่ได้ผลลัพธ์ที่สูงสุด พวกเขามักจะหาทางลัดในการทำงาน หรือหาวิธีที่จะทำให้งานเสร็จ ในเวลาที่สั้นที่สุดโดยไม่ลดทอนคุณภาพ ตัวอย่าง สมมติว่ามีงานที่ต้องเขียนรายงานที่ต้องการข้อมูลจากหลายแหล่ง คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ จะไม่เสียเวลาค้นหาข้อมูลทุกแหล่งด้วยตัวเอง แต่จะใช้เครื่องมือค้นหาข้อมูลอัตโนมัติ หรือค้นหาแหล่งที่สรุปข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อประหยัดเวลาและพลังงาน สมมติว่าคุณต้องทำงานออกแบบกราฟิกสำหรับแคมเปญโฆษณา คนขี้เกียจที่ฉลาด อาจจะเลือกใช้เทมเพลตที่มีอยู่แล้ว หรือซื้อกราฟิกสำเร็จรูปจากแหล่งที่เชื่อถือได้ แทนที่จะเริ่มต้นออกแบบจากศูนย์ ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาและพลังงาน และสามารถมุ่งเน้นไปที่การปรับแต่ง ให้เข้ากับความต้องการของแคมเปญแทน ถ้าต้องเขียนโปรแกรมเพื่อทำงานบางอย่าง คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ จะไม่เขียนโค้ดตั้งแต่แรก แต่จะค้นหาซอฟต์แวร์ หรือไลบรารีที่มีอยู่แล้ว และนำมาใช้ประยุกต์แทน เพื่อไม่ต้องเสียเวลาสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาเอง 2. การจัดลำดับความสำคัญ คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ รู้จักจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน พวกเขาจะเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน และละทิ้งหรือมอบหมาย สิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้สามารถทำงานที่สำคัญได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องเสียพลังงานมากเกินไป ตัวอย่าง ถ้าต้องทำโปรเจกต์ใหญ่ คนขี้เกียจที่ฉลาด จะเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์ว่า สิ่งใดสำคัญที่สุด และจัดการกับสิ่งนั้นก่อน ส่วนงานยิบย่อยที่ไม่สำคัญ อาจจะถูกมอบหมายให้คนอื่นทำ หรือเลื่อนออกไป ถ้าคุณเป็นผู้จัดการโครงการที่มีงานหลากหลาย ภายใต้ความรับผิดชอบ คุณอาจจะต้องทำงานตามลำดับความสำคัญ คนขี้เกียจที่ฉลาดจะใช้การวิเคราะห์ด้วยหลัก 80-20 Pareto Principle โดยทำงาน 20%ที่สำคัญที่สุดก่อน ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ 80% ของโปรเจกต์ ทั้งนี้เพื่อให้ได้ผลสูงสุด โดยใช้ความพยายามน้อยที่สุด ถ้าคุณต้องเตรียมการนำเสนองาน คนขี้เกียจที่ฉลาดอาจจะเลือกเน้นเฉพาะส่วนที่สำคัญ และสื่อถึงจุดสำคัญที่สุดให้ชัดเจน โดยไม่เสียเวลาในการตกแต่ง หรือเพิ่มเติมข้อมูลที่ไม่จำเป็น ทำให้งานเสร็จเร็ว และมีประสิทธิภาพในการสื่อสาร 3. การใช้เทคโนโลยีและเครื่องมืออัตโนมัติ คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ มักจะนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พวกเขาจะมองหาเครื่องมือที่สามารถช่วยลดภาระงานได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานซอฟต์แวร์ที่ช่วยจัดการงานประจำวัน การใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยเตือนความจำ หรือการเขียนโปรแกรมเพื่อทำงานบางอย่างอัตโนมัติ ตัวอย่าง แทนที่จะใช้เวลาในการตอบอีเมลแต่ละฉบับ คนขี้เกียจที่ฉลาด อาจจะใช้ระบบตอบอีเมลอัตโนมัติ หรือใช้การตั้งค่ากลุ่มอีเมล เพื่อตอบคำถามที่พบบ่อยโดยไม่ต้องทำเอง ในกรณีที่คุณต้องจัดการกับงานทางการเงิน เช่นการจัดทำงบประมาณ คนขี้เกียจที่ฉลาดอาจจะใช้ซอฟต์แวร์ทางการเงิน ที่สามารถติดตาม และจัดการข้อมูลการเงินอัตโนมัติแทนการทำด้วยมือ ช่วยลดความผิดพลาด และทำให้การทำงานเสร็จเร็วขึ้น หากคุณต้องทำงานด้านการตลาดออนไลน์ คนขี้เกียจที่ฉลาดจะใช้เครื่องมือ ในการตั้งเวลาการโพสต์เนื้อหาอัตโนมัติ บนสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Hootsuite หรือ Buffer ซึ่งช่วยให้คุณสามารถจัดการเนื้อหาได้ล่วงหน้า และลดความจำเป็นในการเข้าใช้งานบ่อยๆ 4. การทำงานแบบมีระบบ คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ จะไม่ทำงานแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่จะมีระบบและกระบวนการทำงานที่ชัดเจน พวกเขาอาจจะสร้างเทมเพลตหรือรูปแบบการทำงานที่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้ เพื่อประหยัดเวลาและความพยายามในระยะยาว ตัวอย่าง หากต้องทำการนำเสนอในที่ประชุมบ่อยๆ คนขี้เกียจที่ฉลาด จะสร้างเทมเพลตการนำเสนอที่สามารถปรับใช้ได้หลายครั้ง เพียงแค่เปลี่ยนข้อมูลเนื้อหาตามความจำเป็น แทนที่จะสร้างการนำเสนอใหม่ทุกครั้ง หากคุณเป็นนักเขียนบทความออนไลน์ คนขี้เกียจที่ฉลาด อาจจะสร้างรูปแบบหรือเทมเพลตสำหรับบทความประเภทต่างๆ เช่น บทความรีวิว บทความข่าวสาร หรือบทความเชิงวิจัย โดยการสร้างโครงร่างที่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้ ช่วยให้เขียนบทความได้เร็วขึ้น และไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ทุกครั้ง ในงานธุรการ คนขี้เกียจที่ฉลาดจะสร้างแบบฟอร์มมาตรฐานสำหรับเอกสารที่ใช้บ่อย เช่น ใบเสนอราคา ใบสั่งซื้อ หรือเอกสารแจ้งเตือน เพื่อให้สามารถกรอกข้อมูลได้เร็วขึ้น และลดความผิดพลาด 5. การมอบหมายงานและการทำงานเป็นทีม คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ มักจะรู้จักวิธีการมอบหมายงาน พวกเขาจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ควรหาคนที่เหมาะสมมาช่วยทำงาน และจัดการงานในลักษณะที่ทุกคนในทีมสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง หากต้องทำโปรเจกต์ที่มีรายละเอียดเยอะ คนขี้เกียจที่ฉลาด จะสร้างทีมที่มีความสามารถหลากหลาย และมอบหมายงานตามความถนัดของแต่ละคน เพื่อให้งานเสร็จในเวลาที่เร็วที่สุด ถ้าคุณเป็นผู้จัดการที่มีงานหลายด้านภายใต้ความรับผิดชอบ คนขี้เกียจที่ฉลาด จะหาคนที่มีความสามารถและทักษะเฉพาะทางในทีม เพื่อมอบหมายงานที่ซับซ้อนให้พวกเขาดูแล เช่น ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค จัดการกับปัญหาทางเทคนิค และให้คนที่มีทักษะการสื่อสารสูงจัดการกับลูกค้า ถ้าคุณต้องจัดงานใหญ่ที่ต้องการการประสานงานหลายฝ่าย คนขี้เกียจที่ฉลาด จะจัดตั้งทีมย่อยเพื่อดูแลแต่ละส่วน เช่น ทีมตกแต่ง ทีมจัดเลี้ยง ทีมบันเทิง แล้วคุณเองก็เพียงแต่ตรวจสอบความคืบหน้าโดยรวม แทนที่จะต้องจัดการทุกอย่างเอง 6. การค้นหาทางลัด และการทำงานที่มีประสิทธิภาพ คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ มักจะมองหาทางลัดในการทำงานที่ไม่ทำให้ผลลัพธ์แย่ลง พวกเขาจะใช้ประสบการณ์ และความรู้ที่มีอยู่เพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดในการทำงานโดยไม่เสียเวลา ตัวอย่าง สมมติว่าต้องทำงานที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง คนขี้เกียจที่ฉลาดจะพิจารณาว่ามีทางลัดหรือเครื่องมือใด ที่สามารถช่วยลดเวลาได้หรือไม่ เช่น การใช้สูตรใน Excel เพื่อลดการทำงานที่ต้องทำด้วยมือ สมมติว่าคุณต้องทำรายงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูล คนขี้เกียจที่ฉลาดอาจใช้โปรแกรมในการวิเคราะห์ข้อมูลอัตโนมัติ เช่น SPSS เพื่อลดเวลาที่ใช้ในการวิเคราะห์ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังสามารถใช้แหล่งข้อมูล ที่ได้ทำการวิเคราะห์มาแล้ว เพื่อนำมาใช้โดยไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ถ้าคุณต้องเตรียมการสอบ คนขี้เกียจที่ฉลาดจะใช้แนวข้อสอบเก่าๆที่มีอยู่แล้ว และใช้เทคนิคการจำแบบย่อ เพื่อเรียนรู้ข้อมูลสำคัญที่สุด โดยไม่ต้องอ่านหนังสือทุกเล่มตั้งแต่ต้นจนจบ 7. การพัฒนาวิธีการทำงานที่ง่ายขึ้น คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ มักจะค้นหาวิธีที่ง่ายขึ้นในการทำงาน หรือคิดค้นวิธีการใหม่ๆ ที่ช่วยลดขั้นตอนและความซับซ้อนในกระบวนการทำงาน พวกเขาอาจจะไม่พอใจกับวิธีการทำงานแบบเดิมๆ และมองหาทางปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่าง หากคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ต้องทำการทดสอบโค้ดบ่อยๆ คนขี้เกียจที่ฉลาด อาจจะสร้างระบบทดสอบอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้สามารถทดสอบโค้ดได้ทันทีหลังการเขียนเสร็จ โดยไม่ต้องทดสอบด้วยมือทุกครั้ง ทำให้ประหยัดเวลาและลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น ถ้าคุณทำงานในสายการผลิต คนขี้เกียจที่ฉลาด จะมองหาวิธีการที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการผลิต เช่น การออกแบบเครื่องมือ หรืออุปกรณ์ที่ทำให้การผลิตสะดวกขึ้น เช่น การใช้สายพานลำเลียงในการขนส่งวัสดุ หรือการใช้เครื่องจักรอัตโนมัติในการประกอบชิ้นส่วน 8. การเรียนรู้และการนำความรู้มาใช้ทันที คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ รู้ว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สามารถช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น พวกเขาจะเรียนรู้เทคนิค หรือเครื่องมือใหม่ๆ ที่สามารถนำมาใช้ปรับปรุงงานได้ทันที เพื่อไม่ต้องทำงานในแบบที่ใช้เวลาและพลังงานมากกว่าที่จำเป็น ตัวอย่าง สมมติว่าคุณทำงานด้านการออกแบบเว็บไซต์ คนขี้เกียจที่ฉลาด อาจจะเรียนรู้การใช้เครื่องมือสร้างเว็บไซต์อัตโนมัติอย่าง Webflow หรือ WordPress เพื่อช่วยให้สามารถสร้างเว็บไซต์ได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องเขียนโค้ดเองทั้งหมด ช่วยลดเวลาในการพัฒนา และสามารถเน้นที่การปรับแต่ง ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ถ้าคุณเป็นนักบัญชี ที่ต้องจัดทำรายงานทางการเงิน คนขี้เกียจที่ฉลาดจะเรียนรู้การใช้ซอฟต์แวร์บัญชีเช่น QuickBooks หรือ Xero ที่สามารถทำงานทางการเงินอัตโนมัติ เช่น การสร้างงบการเงิน หรือการคำนวณภาษี เพื่อช่วยลดภาระงาน และลดข้อผิดพลาด 9. การเลือกใช้ข้อมูล และความรู้ที่เชื่อถือได้ คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ มักจะเลือกใช้แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และมีคุณภาพสูง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ และช่วยให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พวกเขารู้ว่าการเลือกใช้แหล่งข้อมูลที่ดี จะช่วยประหยัดเวลาในการค้นคว้า และลดความเสี่ยงที่เกิดจากข้อมูลที่ผิดพลาด ตัวอย่าง สมมติว่าคุณต้องทำวิจัยทางธุรกิจ คนขี้เกียจที่ฉลาดจะเลือกใช้แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เช่น รายงานจากบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำ หรือวารสารทางธุรกิจที่มีชื่อเสียง แทนที่จะค้นคว้าจากแหล่งข้อมูล ที่ไม่แน่นอน หรือไม่เป็นทางการ ถ้าคุณต้องทำการวิเคราะห์ตลาด คนขี้เกียจที่ฉลาดจะเลือกใช้ข้อมูล จากแหล่งที่ได้รับการยอมรับ เช่น ข้อมูลจากรัฐบาลหรือองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่ใช้นั้นมีความน่าเชื่อถือ และสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจได้ 10. การพัฒนาทักษะที่มีประสิทธิภาพ คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ มักจะเน้นการพัฒนาทักษะที่ช่วยให้สามารถทำงานได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น พวกเขารู้ว่าการลงทุนเวลา ในการพัฒนาทักษะเฉพาะทาง จะช่วยให้สามารถทำงานได้ โดยใช้ความพยายามน้อยลงในอนาคต ตัวอย่าง สมมติว่าคุณเป็นนักเขียน คนขี้เกียจที่ฉลาด จะพัฒนาทักษะการพิมพ์เร็ว เพื่อให้สามารถเขียนบทความหรือเนื้อหาต่างๆ ได้เร็วขึ้น โดยใช้เวลาและพลังงานน้อยลงในการพิมพ์ ถ้าคุณเป็นผู้จัดการที่ต้องจัดการทีมงานขนาดใหญ่ คนขี้เกียจที่ฉลาด จะพัฒนาทักษะการสื่อสารที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การสื่อสารภายในทีมเป็นไปอย่างราบรื่น และลดความสับสน หรือข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน การคิดแบบคนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงงาน แต่เป็นการใช้ความฉลาดในการทำงาน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยลดความพยายามที่ไม่จำเป็น การทำงานแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณสามารถโฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุด และทำให้ชีวิตงานและชีวิตส่วนตัวมีความสมดุลมากขึ้น หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ